ถือว่าเป็นข่าวดีที่ภาครัฐก็มีการเคาะมาตรการช่วยเหลือกับกลุ่มเปราะบาง หรือว่ากลุ่มคนพิการ โดยจะเพิ่มเงินสนับสนุน ซึ่งพม.ก็ได้เปิดเผยถึงคุณภาพชีวิตของคนพิการ เสนอมีการปรับปรุงเงินสนับสนุนให้แก่คนพิการสองรายการด้วยกันดังนี้ รายการที่หนึ่งเป็นการเพิ่มเงินค่าซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ซึ่งก็มีการปรับเพิ่มขึ้นเป็น สี่หมื่น บาท ซึ่งจากเดิมก็เพียง สามหมื่นสามพัน บาท และก็สองเพิ่มเงินในส่วนของค่าเช่าบ้าน ก็มีการปรับขึ้นคือจ่ายให้ไม่เกินเดือนละ สามพัน บาท แล้วก็เช่าได้ไม่เกิน หก เดือน จากเดิมก็คือเช่าได้ไม่เกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แล้วก็เช่าได้ไม่เกิน สอง เดือน ซึ่งเงินในส่วนนี้จะช่วยแบ่งเบาภาระแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการทั่วประเทศได้ระดับหนึ่ง ผู้พิการท่านใดที่ต้องการขอรับเงินสนับสนุนในเรื่องของการซ่อมแซมบ้าน หรือว่าจะเป็นค่าเช่าบ้าน จะต้องมีคุณสมบัติ ห้า ข้อด้วยกันดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีบัตรประจำตัวคนพิการ สอง อาศัยอยู่ณที่อยู่อาศัยนั้นไม่น้อยกว่า หก เดือน ยกเว้นมีการย้ายเข้ามาอยู่แล้วแล้วเกิดความพิการ สาม ที่อยู่อาศัยไม่มั่นคง ไม่เหมาะสมกับสภาพความพิการ สี่ มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ และ ห้า ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐอื่นๆ หรือได้รับแล้วเพียงแต่ว่าไม่เพียงพอ ส่วนประเภทและรายละเอียดในการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยของผู้พิการก็ได้แก่ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ บันไดติดตั้งราวจับพยุงตัว ทางเดินภายในบ้าน หลังคา ชานบ้าน สวน ทางเดินรอบบ้านนอกอาคาร และก็ที่อื่นๆ ที่จะทำให้ที่อยู่อาศัยนั้นมีความมั่นคงและก็ปลอดภัย